พบกับคุณย่าสตอรี่ค่ะ ดูนะคะ ทุเรียนของลูกชาย ร้อยกี่วันแล้วเนี่ย 122 วัน 122 วัน ยังตัดไม่ได้เลยอ่ะ เขามาตรวจแป้งแล้วจริงๆ แป้งก็ผ่านอยู่นะ แต่ว่าลงเข้ามาดูแล้วว่ามันยังไม่ผ่านก็ไว้อีกเป็น 10 วัน กว่าจะตัดได้อีกเนาะ เสียดายเลยนะ ราคากำลังดีอยู่เลยอะ ดูนู่นดูดู ต้นนี้ก็เยอะเลยนะ เขามาเจาะดูแล้วว่ามันยังตัดไม่ได้ สงสัยต้อง 130 วัน ถึงจะตัดได้เนาะ ปีนี้มันยังไงเนี่ย ทุเรียน ดูสิ ต้นนี้เยอะขนาดไหน ดู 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 ต้นนี้ ดูต้นนี้ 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 เยอะ โอ้ ต้นนี้แค่ต้นเล็กๆ สูงๆ มีตั้งหลายลูกนะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ลูกนะต้นนี้นะ